หยุดยิงทันทีนะครับเที่ยงคืนนี้นะครับผลการเจรจาไทยเขมรนะครับ ก็มีประกาศจากกองทัพภาคที่2นะครับขอให้ประชาชนนะครับงดเดินทางกลับภูมิลำเนาพื้นที่ใกล้ชายแดนจนกว่าจะมีประกาศจากทางราชการนะครับ เพราะเขาหยุดยิงกันคืนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับและถึง หยุดยิงหลังเที่ยงคืนไปแล้วจริงไม่จริงไม่รู้เราก็อย่าเพิ่งกลับนะครับจนกว่าจะมีประกาศนะครับพี่น้อง รอประกาศจากทางการนะครับเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะว่าเขาตกลงกันว่าเขาจะหยุดยิงแต่ผลของมันนะมันจะหยุดยิงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับพี่น้องการตกลงมันไม่เป็นไปตามที่ตกลงก็มีอยู่บ่อยไป ครับก็มาพูดกันต่อเรื่องการเจรจานะครับอ้าวเขาตกลงกันแล้วว่าจะหยุดยิงผมจะมาพูดทำไมเกี่ยวกับการเจรจาเพราะเขาหยุดยิงกันตอนเที่ยงคืนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหยุดยิงกันจริงหรือเปล่านะครับ ไอ้จะหยุดยิงตรงนี้แหละครับสำคัญในช่วงนี้นะครับเพราะว่า จาก การสรุปของกองทัพภาคที่2วันนี้นะครับพบความเคลื่อนไหวของ ระบบยิงขีปนาวุธนะครับ PHL 03 ของกัมพูชานะครับที่สนามบินสำโรงนะครับจังหวัดอุดรมีชัยแล้วก็มีการสรุปว่าเขมรยิงกันเองด้วยเพราะว่ามีการเติมกำลังพลเยอะแล้วก็พบว่า จุดต่างๆนะครับมีรายงานว่าจุดต่างๆมีการปะทะรุนแรงขึ้น อันนี้แหละครับต้องระวังนะครับเพราะว่าเขมรเขาอาจจะมีการพยายามนะครับเต็มที่เต็มกำลัง ทุกวิถีทางที่จะยึดพื้นที่นะครับ ก่อนที่จะมีการหยุดยิงนะครับเพราะถ้าหยุดยิงปุ๊บถ้าเขาได้พื้นที่หรือเขาได้เปรียบอะไรนะครับก็หยุดยิงไปแล้วไงเขาก็ได้ผลเขาก็สำเร็จนะสิครับอย่างน้อยได้มากได้น้อยก็ยังดีครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่ใกล้จะหยุดยิงนี่แหละครับยิ่งอันตรายนะครับอาจจะมีการคึกคักกันมากมายนะครับ แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อประชาชนมากขึ้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเราก็ต้องให้กำลังใจทหารเราเต็มที่ในช่วงนี้นะครับให้ปกป้องอธิปไตยนะครับอย่างเข้มแข็งนะครับเจริญธรรมครับ